สวัสดีครับพี่น้องผมมีแนวสิมาอวดพี่น้องอีกอันนึง สิเป็นหยังนั่น พี่น้องไปเบิ่งพร้อมกันกับผมเลยครับ พี่น้องว่าหมากหยังนี่ พี่น้องว่าหมากหยัง หลายคนก็รู้แล้วว่านี่คือหมากกะบก หมากกะบกเด้อพี่น้องต้นมันอยู่ตาม ทงไฮ่ทงนา นี่ครับสมัยก่อนนี่ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มันก็สิเคี่ยวเอื้องมันสิเอาไปไว้ในกระปุงแก้มมันเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วมันก็สิเคี่ยวเอื้องเสร็จแล้วมันก็จะคายออกในคอก เสร็จแล้วก็เอามาทุบ มาทุบมาผ่าเด้อพี่น้อง แต่ก่อนนี่บ่มีราคงราคาหยังดอกแต่คุมื้อนี่เป็นราคาเด้อพี่น้อง หมากกะบกนี่เป็นราคาเด้อพี่น้อง